สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันไดสายอาชีพ รายการที่จะพาน้องๆท่องไปในโลกของทุกอาชีพ เพื่อให้น้องๆได้ใช้ประกอบการพิจารณาการตัดสินใจว่าในอนาคตเราอยากจะทำอะไร และเราจะได้เลือกเรียนให้ตรงสายยังไงล่ะครับ และอาชีพที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแพทยศาสตร์และวิทยาศาสตร์รวมกัน หรือที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนั่นเองครับซึ่งเรารู้จักกันในนามของเทคนิคการแพทย์ ซึ่งอาชีพนี้นะครับเขาจะต้องทำอะไร และมีความสำคัญในวงการสาธารณสุขยังไง เราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันกับอาชีพเทคนิคการแพทย์ได้เลยครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปนั้นเป็นบรรยากาศการเก็บตัวอย่างเลือดจากผู้ป่วย เพื่อนำเลือดไปตรวจวิเคราะห์หาค่าทางเคมีด้านต่างๆ อันจะช่วยให้แพทย์ใช้ประกอบการประเมินภาวะการทำงานของร่างกายครับ ซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจวิเคราะห์ค่าต่างๆ ภายในตัวอย่างเลือด ด้วยเทคนิควิธีการต่างๆ นั้น เรียกว่านักเทคนิคการแพทย์ครับ สำหรับเรื่องราวการทำงานของนักเทคนิคการแพทย์จะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เราได้รับเกียรติจากนักเทคนิคการแพทย์จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การทำงานให้เราได้รับทราบกันครับ
ผมชื่อชาตรีเพียรไพโรจน์นะครับ เป็นนักเทคนิคการแพทย์ครับ ตำแหน่งนะครับก็คือเป็นหัวหน้าหน่วย immunology ประจำโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งครับ ก็คือจะทำการ ตรวจวิเคราะห์สิ่งส่งตรวจซึ่งมาจาก ตัวคนไข้เองไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่าจะเป็น urine ก็คือปัสสาวะหรือว่าจะเป็น stool ก็คืออุจจาระ นะครับก็คือจะทำการตรวจวิเคราะห์ ซึ่งในด้านการตรวจวิเคราะห์เนี่ยก็จะต้องมี ต้องทำการควบคุมคุณภาพของเครื่องของน้ำยาก่อนที่จะทำการตรวจ ทั้งนี้ก็เพื่อจะทำให้ผลการตรวจวิเคราะห์ที่ออกมาเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพถูกต้องแล้วก็สองก็คือต้องรวดเร็ว และที่แน่ๆคือต้องมีความรับผิดชอบต่อผลการตรวจที่ออกไป เทคนิคการแพทย์เนี่ยก็จะมีห้าหน่วยใหญ่ๆเขาก็จะมีส่วนของ hemato hematology แล้วก็สองคือทาง micros microscopic แล้วก็สามคือ blood bank แล้วก็สี่คือ chemistry แล้วก็ห้าทาง immunology ครับก็คือต้องใช้ความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมาครับในการช่วยในการก่อนที่จะออกผลตรวจสอบก่อนถึงจะออกผลไปได้ครับ
ความรู้ทั้งห้าหน่วยที่พี่ชาตรีพูดถึงนั้นพอจะอธิบายได้ดังนี้ครับ Hematology คือการตรวจวิเคราะห์ทางโลหิตวิทยาเป็นการตรวจเกี่ยวกับเซลล์เม็ดเลือดในร่างกายได้แก่เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดเพื่อเป็นข้อมูลในการวินิจฉัยโรคทางโลหิตวิทยาเช่นภาวะโลหิตจางมะเร็งเม็ดเลือดขาวโรคไข้เลือดออกโรคไข้มาลาเรียและภาวะผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดครับ Chemistry การตรวจวิเคราะห์ทางเคมีคลินิกทำหน้าที่ในการตรวจวิเคราะห์หาปริมาณสารเคมีต่างๆในเลือดและปัสสาวะเช่นระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวานระดับเอนไซม์บางชนิดในตับและไตเพื่อดูภาวะการทำงานของตับและไตรวมถึงน้ำจากส่วนต่างๆของร่างกายเช่นน้ำจากช่องท้องน้ำจากช่องปอดน้ำไขสันหลังเป็นต้น Immunology ภูมิคุ้มกันวิทยาเป็นการตรวจภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นเมื่อมีเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายเพื่อช่วยวินิจฉัยโรคตามผลการรักษาพยากรณ์ความรุนแรงของโรคลดอุบัติการณ์ที่เกี่ยวกับความพิการของทารกและเฝ้าระวังโรคทางระบาดวิทยาเช่นการตรวจเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบ Microscopy การตรวจทางจุลทรรศน์ศาสตร์คลินิกเป็นการตรวจปัสสาวะอุจจาระและสารน้ำในร่างกายการตรวจหาไข่และหนอนพยาธิการตรวจหาเชื้อมาลาเรียและการตรวจวิเคราะห์น้ำอสุจิ Blood Bank ธนาคารเลือด เป็นงานตรวจหาหมู่เลือดตรวจสอบความเข้ากันได้ของเลือดผู้ให้กับผู้รับรับบริจาคโลหิตทั้งในและนอกโรงพยาบาลเป็นต้นครับ
ลักษณะการทำงาน ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยก็คือไปปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์ ให้บริการกับผู้ป่วยโดยตรงในโรงพยาบาล ที่สองที่ จะทำได้ก็คือไปเป็นนักวิจัย อีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถไปทำงานเอกชน เอกชนนี่ก็คือไปเป็นผู้ที่จะให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยให้กับห้องปฏิบัติการ นักเทคนิคการแพทย์สามารถมาตั้งห้องปฏิบัติการ เพื่อที่จะให้การตรวจสุขภาพประจำปีกับประชาชนคนปกติที่ยังไม่เป็นผู้ป่วยได้ เพื่อเป็นการให้ข้อมูลนะคะที่สำคัญกับการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง
เมื่อเราได้รับสิ่งส่งตรวจมาแล้ว เราก็ทำการเตรียมสิ่งส่งตรวจให้เหมาะสมที่จะใช้ในการตรวจวิเคราะห์ต่อไป เมื่อปั่นแล้วนะครับก็จะได้สิ่งส่งตรวจคนไข้ก็จะแยกชั้นเป็นสองชั้นนะครับ ก็คือเป็นชั้นของเม็ดเลือดแดงกับชั้นของน้ำเหลืองหรือว่าซีรั่ม เมื่อเราได้สิ่งส่งตรวจที่เหมาะสมแล้ว ก็จะทำการตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่องอัตโนมัติ จากนั้นเครื่องอัตโนมัติเนี่ยก็จะรายงานผลส่งเข้ามา ที่ระบบคอมพิวเตอร์ของเราครับนักเทคนิคการแพทย์ก็จะมีหน้าที่ที่จะในการ ตรวจสอบผล อย่างวันนี้นะคะข้อมูลทั้งหมดผลแลบทั้งหมดก็จะส่งถูกส่งไปในระบบของคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลอีกทีแล้วจากนั้นแพทย์ก็จะสามารถเปิดดูผลแลบได้เลยครับ
โรคบางอย่างโอเคเราสามารถตรวจได้ในการตรวจร่างกายฟังประวัติได้
ครับ
แต่โรคบางอย่างเราจะต้อง วินิจฉัยจาก ผลตรวจผลตรวจเลือดผลตรวจปัสสาวะผลตรวจอะไรนี้นะครับซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งนี้ก็คือนักนักเทคนิคการแพทย์เป็นคนเป็นคนทำนะครับถ้า
อืม
ถ้าเราได้นักเทคนิคการแพทย์ที่ที่ดีที่ทำงานได้แม่นยำได้ถูกต้อง
ครับผม
เราก็สามารถตรวจวินิจฉัยโรคได้ถูกต้องนะครับแต่ถ้า
อืม
นักเทคนิคการแพทย์ถ้าเกิดทำได้ไม่ดีวินิจฉัยโรคก็ผิดพลาดแม้ความสำคัญของนักเทคนิคการแพทย์ก็สำคัญ
อืม
เรื่องในความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคและการรักษาที่ถูกต้องต่อไป
เริ่มจากแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น อันนี้ก็คือเป็นเหมือนออฟฟิศทั่วไปใช่ไหมคะคนทำงานทั่วไปครับแต่ว่า คนไข้ไม่ได้มาแค่ช่วงแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมาตลอดเวลาคนไข้ป่วยได้เสมอเพราะฉะนั้นเราจะต้อง standby ตลอดเวลาเหมือนกันครับก็คือเราก็จะหมุนเวียนคน เพื่อที่จะอยู่หลังหลังช่วงห้าโมงเย็นนะครับจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็ระหว่างช่วงเที่ยงคืนถึงตอนเช้าก็จะมีคนอยู่ตลอดแต่ว่าจำนวนคนอาจจะลดน้อยลงเนื่องจาก คนไข้ก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยครับ ซึ่งเหมือนนอกเวลาทำการอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะต้องมีคนอยู่ตลอดในการแพทย์อยู่ตลอดเวลา
จะเห็นได้เลยนะครับว่าการทำงานของนักเทคนิคการแพทย์ค่อนข้างจะหนักในการที่ต้องให้บริการในการตรวจวิเคราะห์ผลแลบที่ต้องยึดหลักความรวดเร็วแม่นยำและตรวจสอบได้ตามหลักวิชาการดังนั้นผู้ที่จะทำงานในสายนี้จึงจำเป็นต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับ
ลักษณะ ที่จะเหมาะกับนักเทคนิคการแพทย์นะครับก็คือโดยทั่วไปก็เหมือนอาชีพทั่วไปก็คือมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาละเอียดรอบคอบมีสติในการทำงานแต่ว่าสิ่งที่เราพิเศษกว่าคนอื่นก็คือสิ่งผลแลบที่เรารายงานออกไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนไข้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบเพิ่มในทุกอย่างทั้งความรอบคอบความละเอียดรอบคอบความมีสติในการทำงานจะต้องมากขึ้น ในการที่จะ รายงานผลแลบออกไปอะครับ
และอีกอันนึงก็คือว่าจะต้องไม่ ไม่กลัวเลือด นะคะเพราะว่าเทคนิคการแพทย์ต้องเจาะเลือดได้ นะคะบางคนกลัวเลือด บางคน ทนไม่ได้เลยกับสิ่งสิ่งส่งตรวจที่เป็นอุจจาระปัสสาวะคือต้องต้องมีใจที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย ถ้าหากตรงนั้นเนี่ยมีมีขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อาจจะปรับตัว ได้ว่านี่มันคือสิ่งที่ผู้ป่วยต้องการข้อมูล ถ้าไม่มีใครทำข้อมูลในส่วนนี้ให้คุณหมอก็อาจจะทำการรักษาได้ไม่ถูกทาง
หากจะกล่าวว่านักเทคนิคการแพทย์เป็นผู้ทำงานปิดทองหลังพระก็คงจะไม่ผิดนักนะครับ เพราะในสายงานสุขภาพทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมอ พยาบาล เภสัชกร ต่างก็เป็นอาชีพที่ผู้ป่วยหรือคนไข้ที่มารับการรักษายังสถานพยาบาล ได้เห็นหน้าค่าตา และรับรู้ถึงการปฏิบัติหน้าที่ แต่สำหรับนักเทคนิคการแพทย์นั้น น้อยคนนักที่จะได้ทราบถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ เนื่องจากบุคลากรต้องทำงานภายในห้องปฏิบัติการตลอดเวลาไม่ได้ทำงานด้วยการพบปะกับผู้ป่วยโดยตรง
เหมือนเราได้ปิดทองหลังพระ ก็คือบางคนไม่ไม่เห็นหน้าใช่ไหมคะไม่เคยเห็นหน้าไม่ไม่รู้จักว่าเราทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า หลังหลังบ้านเราแบบในภายในการทำงานของเราเนี่ยวุ่นวายมากงานก็เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ เออมันก็มีความสุขที่เราได้ช่วยมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของสายวิทยาศาสตร์สุขภาพอะครับที่จะช่วยช่วยแพทย์ในการตรวจในการรักษาคนไข้ต่อไปอะ
จากการทำงานเข้าสู่การศึกษากันบ้างครับ ซึ่งผู้ที่จะทำงานเป็นนักเทคนิคการแพทย์ได้นั้น จะต้องเรียนจบจากคณะที่เปิดสอนในวิชาการด้านนี้ ซึ่งอาจมีชื่อต่างกัน เช่นคณะเทคนิคการแพทย์ หรือคณะสหเวชศาสตร์ อย่างเช่นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
หลักสูตรเทคนิคการแพทย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยนะคะนิสิตจะได้รับปริญญา วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเทคนิคการแพทย์นั่นหมายความว่านิสิตเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ น้องที่จะเรียนเทคนิคการแพทย์เนี่ยก็ต้องเรียนมาทางด้านสายวิทยาศาสตร์นะคะต้องเรียนเคมีชีวฟิสิกส์ให้ครบ ทุกคนจะต้องเรียนทุกด้านเพราะถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานในวิชาชีพที่จะต้องเวลาออกไปปฏิบัติงาน ให้บริการกับประชาชนเนี่ยจะต้องให้ประชาชนทุกด้านเพราะว่าผู้ป่วยหนึ่งคนเข้ามา จะจะจะเป็นโรคทางด้านไหน ก็เราต้องสามารถทำการตรวจวิเคราะห์หาข้อมูลให้ได้ทั้งหมดคนที่จบ หลักสูตรเทคนิคการแพทย์นะคะหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคนิคการแพทย์จากสถาบันต่างๆนั้นเนี่ย เมื่อจบหลักสูตรแล้วเนี่ยก็คือมีองค์ความรู้ละนะคะแต่ก่อนที่จะไปประกอบวิชาชีพได้จะต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพที่สภาเทคนิคการแพทย์ ถ้าสอบใบประกอบวิชาชีพได้ถึงจะมีสิทธิ์ไปประกอบวิชาชีพโดยได้เลขทะเบียน
กำลังดูเชื้อแบคทีเรียค่ะ แล้วก็คัดแยกสายพันธุ์ของเชื้ออยู่อะค่ะ
ผมชอบทำอะไรในแลบอะครับผมชอบทำแลบอยู่แล้วครับก็เลยเลือกทางเนี้ยครับ
ได้เรียนทั้งแบคปรสิตลาเรียนครอบคลุมทุกอย่างอะค่ะ สนุกค่ะ
วิธีการเจาะเลือดก็จะต้องต้องทำแบบเทคนิคที่เรียกว่าปลอดเชื้อนะคะ
จริงๆต้องเป็นคนที่ขยันเพราะว่าเป็นวิชาที่ค่อนข้างท่องจำแล้วก็วิชาแต่ละวิชาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันนะคะ คือเหมือนมันจะต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็อาศัยการเชื่อมโยงเป็นหลักแล้วก็เราจะเรียนปฏิบัติการค่อนข้างเยอะเพราะว่าวิชาชีพเราจะเน้นไปที่การทำแลบอะค่ะ พอจะมีบางวิชาที่แบบว่าต้องแบบฝึกตอนเย็นอาจจะต้องเข้าแลบมาดูต่อ พอเข้ามาปุ๊บเขาก็จะแบบรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นก็จะมีแบบว่าอันมีคนอาจจะกลัวเข็มกลัวเลือดแต่บางทีมันก็มีการป้องกันพอเราดูพอเราศึกษาไปเรื่อยก็จะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะค่ะ
ถือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับที่ช่วยส่งเสริมและมีความสำคัญในวงการสาธารณสุข ที่จะช่วยให้ประชาชนคนไทย ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพลานามัยที่สมบูรณ์พร้อมที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญมั่นคงต่อไปครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดของอาชีพเทคนิคการแพทย์ ผมหวังว่าน้องๆหลายคนคงจะชื่นชอบกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับสำหรับวันนี้รายการของเราคงต้องหมดเวลาแล้ว ผมคงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับอาชีพที่น่าสนใจได้ใหม่ในตอนหน้า ส่วนตอนหน้านั้นจะเป็นอาชีพอะไรต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ